ทัพ ยอมรับหน้าที่ ในนามมนตรี แต่ต้อง ทำเพื่อราชัน ประชาชน มีแต่ ผู้คนรักใคร เราเกิดเป็นชาย ยอมตายเพื่อชาติ หากคืนขี้ขาดอายเขา ทำเพื่อจอมราชชาติเรา ไม่ให้ ใครเขา ไร จะขอทดแทน แผ่นดินทอง ยอมตาย บนท้อง ถิ่นไทย
ยังไงก็ดูยันเลิกนะแม่นะ อย่าเพิ่งหนีกลับบ้านไปซะก่อน ไอเนี่ยรู้งานยังไม่มีใครเรียกและเดินแล้ว โอ้โหรางวัลรางวัลเหรอ
ขอบคุณสำหรับเจ้าของรางวัลครับ
ขอกราบ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ให้จริงปะเนี่ย โอ้โหขอบคุณมากเลย โอ้โหให้รวยให้รวยเลย
ดาวตลกลูกผีโพทองครับดาวตลกจาก ทีวีหลายๆช่องนะครับแล้วก็วีซีดีหลายๆคลื่นนะ
ขอบคุณสำหรับเจ้าของรางวัลครับ
สบายแล้ว ได้ข้าวหวยคืนมาแล้ว
ที่เห็นนี่ดาวตลก โทรทัศน์นะครับไม่ได้ใช่ดาวตลกตู้เย็นนะเนี่ย
เดี๋ยวออกมาตลก เออนึกว่าจะไม่มีคนซะโอ้โหรางวัลรางวัล
ขอบคุณพี่สาวครับที่มาตามชมนะครับ
เข้ามาก็นึกรางวัลดีอย่างนี้ไม่รู้ว่าอย่างนี้รางวัลดีมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ขอบคุณครับ
เจ๊เจ๊มีรางวัลข้างเคียงเปล่า เจ๊จ๋า เจ๊ เจ๊
พี่ก็ตกใจ
เออ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ยังไงก็ขอกราบสวัสดีท่านที่เป็นหนี้ธกสทุกๆท่านเลย
รู้ได้ไงเขาเป็นหนี้ธกส
คนที่เนี่ยต้องกู้ธกสกันมั่งละยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางคณะเจ้าภาพด้วย
ครับผม
นะที่สูญเสียคุณแม่เจริญไป โอ้พูดแล้วขนลุกเลยนะเนี่ยจริงๆอันนี้เรื่องจริงเลย
เป็นอะไร
ไปกราบแม่มาเมื่อเย็นนี้
เป็นไง
เห็นรูปแล้วตกใจเลย คุณแม่เจริญไปเข้าฝันแม่
เข้าฝันแก
ที่ เมื่อสองวันที่แล้วไปเข้าฝัน บอกลูกหมียังไงอะก่อนจะเผาแม่นะมึงไปบอกลูกหลานกูด้วยในความฝันในความฝัน
เออ ในความฝัน
แม่บอกอย่าไปบอกไปบอกลูกหลานกูด้วยนะก่อนจะเผาแม่นะมีลิเกดวงเก้าให้สักคืนหนึ่งแม่ชอบดูลิเกดวงเก้า
โอ้ชอบดูลิเก
นี่ผมผมมาบอกทางลูกหลานเลยลูกหลานจึงได้จัดงานคืนนี้ขึ้นมา
ครับ
และในความฝันถามแม่เขาอีกแม่เป็น ฮะ ฮะใครเนี่ย อ้าว ใครจะมาด่าลิเก ใครไปละลายยานอนหลับให้ทานเลยจะได้นอนกันไป เดี๋ยวเล่นลิเกก่อน ฮะ เออที่นี่ทำไมขี้เมาชมไปเยอะ จะไปกินยี่ห้ออะไรมาเดินแป๊ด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 เลยเดี๋ยวเล่นลิเกก่อนพ่อแม่ไปเข้าฝันบอกลูกหมียังไงหาลิเกด้วยนะ
เออ
มาบอกลูกหลานเลยลูกหลานจึงได้จัดลิเกดวงเก้าในคืนนี้ นี่ในความฝันยังถามแม่อีกแม่เป็นยังไงแม่ตายไปแล้วเป็นยังไงมั่งแม่บอกอยู่บนท้องวันชั้นฟ้า
แม่บอกว่าอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า
ลูกหลานทำบุญให้ไปกินอิ่มหนำสำราญเลย
เออ
แม่เขาสั่งมาแม่เสียอยู่อย่างเดียวแม่ขาดไปอย่างเดียว
ขาดอะไร
อยู่บนสวรรค์ไม่มีตังค์ใช้เลย เราก็ถามแม่แล้วแม่ไม่มีตังค์ใช้จะทำยังไงล่ะถึงจะให้ตังค์แม่ได้แม่เขาบอกมึงจะไปยากอะไรล่ะลูกหมี
เออ
มึงก็ไปบอกลูกหลานกูสิ
บอกว่า
ให้ตกรางวัลมึงไป เดี๋ยวก็ถึงแม่เองเนี่ยอืม ฮะพ่อ ฮะ
ไปไปรับรางวัลจากหลวงพ่อไป
กูว่าจะเรียกกูไปกระทืบ เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังก่อนนะพ่อนะแม่ครัวขอเพลงมา ฮะ ฮะ พระเจ้าภาพปะเนี่ย อ๋อเจ้าภาพแซวได้ครับเพราะว่าเจ้าภาพจ่ายตังเราแซวได้แซวได้ครับแม่
ไม่เหมือนยังไง
แม่ครัวที่เนี่ยต้องเป็นคนภาคกลางทำแน่นอน
แกรู้ได้ไงว่าแม่ครัวเป็นคนภาคกลาง
เพราะว่ากับข้าวเนี่ยกินครั้งแรกเนี่ยกับข้าวเหนือไม่ไปใต้ไม่มาเลย อยู่ภาคกลางจริงๆแต่อร่อยอร่อย
อร่อยครับ
ดีทุกอย่างเลยแต่ขอตินิดนึงนะ
ติอะไรล่ะ
ห้องส้วมข้างหลังโรงลิเก ยังไงติดไฟด้วยนะ
ทำไมมืดไปนิดนึง
มืดชิบหายเลย โน่นต้องไปเข้าโน่นข้างศาลาโน่นเลยห้องน้ำสุดยอดเลยเป็นตับเลยห้องน้ำ
ห้องน้ำเยอะ
ไปเข้าห้องแรกยังกันนั่งในผับเลยแม่ ไฟเดือดดับเดือดติดเดือดดับเดือดติด นั่งวังเวงตูดดีเหลือเกิน
น่ากลัวนะ
น่ากลัวยิบหายใกล้โลงศพแม่ด้วยกูก็ย้ายห้องมาเลยมาเข้าห้องที่สองห้องที่สองสุดยอดเลย
เป็นยังไงห้องที่สอง
มีน้ำแต่ไม่มีขันอีก ขันไม่มีแล้วเราจะล้างตูดยังไงเนี่ยเราก็ต้องย้ายห้อง
เปลี่ยนห้องใหม่อีก
เออเลยไปเข้าห้องที่สามห้องที่สามแม่เชื่อป่ะมีขันแต่ไม่มีน้ำอีก ขันสามใบเลยไอ้หาน้ำไม่มีกูก็จะทำยังไงกูก็ต้องย้ายห้องอีก
เปลี่ยนห้องอีก
ย้ายไปห้องที่สี่เลยห้องที่สี่มีครบเลย
มีอะไรบ้างห้องที่สี่
มี มีขันมีน้ำแล้วก็มีขี้ใครก็ไม่รู้ ขดตัวเหลืองเลยตอนแรกนึกว่างูเห่า
เออแกทำไง
เอามือไป